พูดงี้ได้ไง ปูไปรยาปรี๊ดเลย คลินิกเสริมความงามเสนอดูดไขมันบอกดูคลิปเล่นสงกรานต์แล้วเห็นต้นขาใหญ่ลั่นพูดอย่างนี้ได้ยังไง หลังจากที่นักแสดงสาวปูไปรยาปรับลุคตัวเอง ให้ดูอวบอิ่มปั๊วปังแบบสายฝอมากขึ้น กลับโดนชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่ให้เกียรติ ซึ่งสาวปูก็ตอบกลับแบบชัดเจนว่าชอบหุ่นแบบนี้ถึงเวลาที่จะต้องหยุดบูลลี่คนอื่น เรื่องรูปร่างและโฟกัสกันเรื่องหุ่นที่มีความหลากหลายกันได้แล้ว กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้โลกออนไลน์มีการนำคลิปไลฟ์ของปูไปรยาที่พูดเรื่องรูปร่างของตัวเองมาลงที่ทออีกรอบหลังสาวปูไลฟ์อยู่แล้ว มีแอดมินคลินิกเสริมความงามมาเสนอดูดไขมันให้ทำเอาสาวปูถึงกับปรี๊ดแตกที่โดนวิจารณ์เรื่องรูปร่างอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยปูไปรยาพยายามสงบสติอารมณ์ก่อนจะพูดกลางไลฟ์ว่าปูไม่อยากผอมกว่านี้เพราะใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว ไม่สวยอยู่เมืองนอกแล้ว เป็นกระดูกพร้อมตั้งคำถามว่าทำไม ก่อนหันไปส่งเสียงในลำคอเพื่อระบายอารมณ์รู้สึกว่ามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงที่บอกว่าดูคลิปไวรัลปูเล่นสงกรานต์แต่แอบเห็นว่าต้นขาใหญ่ เลยอยากจะ support ตอนกลับไทยเพื่อดูดไขมัน ซึ่งปูก็ถามกลับว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง ปูเผยว่าทุกครั้งที่ไปคลินิกไหนแล้ว ลงรูปให้ก็เพราะว่าใจอยากลงให้เพราะเขาทำดีและส่วนมาก 99% เสียเงินนอกจากเพื่อนเป็นหมอแล้วทำฟรีให้ซึ่งเป็นการแค่นวดหน้า